สำหรับที่ดินวันนี้นะครับจะมีราคาขายเนี่ยเพียงแค่ไร่ละ 450,000 เท่านั้นนะครับในราคา 450,000 เนี่ยจะเป็นแปลงที่ดินนะครับที่ปลูกต้นสักเอาไว้ 90% ของพื้นที่เลยทีเดียว แล้วก็ต้นสักนี้นะครับอายุก็อยู่ราวๆประมาณสัก 10 ปีสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้แปลงที่ดินนะครับที่มีต้นไม้อยู่พร้อมแล้วนะครับซื้อปุ๊บเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับแปลงนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆและที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ในเขตของตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จด้วยครับและสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในแปลงที่ดินเองนะครับก็จะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับซึ่งสระน้ำลูกนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ราวประมาณสัก2งานนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นมีน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเพียงพอต่อการใช้ในแปลงที่ดินเพราะว่าแปลงที่ดินเนี่ยเขาก็จะเป็นต้นสักที่เริ่มโตแล้วนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะพึ่งพาพวกสภาพดินฟ้าอากาศปล่อยเขาเติบโตเองตามธรรมชาตินะครับแล้วด้วยความที่เป็นที่ดินที่เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดแล้วก็อยู่ในสวนผึ้งราคาเนี่ยผมถือว่าดูแล้วน่าสนใจนะแค่ 450,000 แต่ว่า 450,000 เนี่ยคุณจะได้ที่ดินพร้อมกับต้นสักนะครับซึ่งอยู่ในเนี่ยโอ้ยมากมายหลายร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาปลูกเกือบเต็มพื้นที่ที่ดินแปลงนี้นะครับขนาดเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ 20 ไร่นะครับผมด้านหน้าของแปลงที่ดินจะติดถนนสาธารณะแบบนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเป็นสาธารณะทางดินนะครับแต่ก็มีรถวิ่งนะครับเราก็จะเห็นสภาพเป็นทางตัวสภาพทางเองเนี่ยจะกว้างอยู่ราวๆประมาณสัก6 เมตรได้นะครับผมด้านนี้จะเป็นทางด้านของฝั่งทิศใต้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับซึ่งทิศนี้ก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีมากๆอีกทิศหนึ่งนะครับภายในแปลงเนี่ยครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับซึ่งแปลงนี้เขาจะปลูกต้นสักนะครับในระยะของความถี่เนี่ยก็จะประมาณ4 เมตรคูณ2 เมตรนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะต้องมาตัดออกบ้างเป็นบางต้นนะครับเพื่อที่จะให้ต้นสักเนี่ยเขาสามารถขยายแล้วก็ต้นใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับผมนี่เลยแนวเขตด้านข้างของเราของอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะอยู่ฝั่งนี้ ตรงด้านบริเวณเขตนี้อันนี้จะเป็นเขตแนวแปลงที่ดินของเราแปลงนี้จะมีหน้ากว้างที่ติดถนนสาธารณะเนี่ยก็อยู่ราวประมาณ78 เมตรนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแปลงนี้ในเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยเราจะอยู่ห่างมาประมาณราวๆ300 เมตรนะครับซึ่งก็เป็นแนวเขตของถนนลาดยางเลยแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับคุณถ้าเกิดเราเดินทางมาจากเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินเส้นสวนผึ้งเนี่ยเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลกับตลาดอย่างเงี้ยครับก็จะอยู่ห่างจากเราเนี่ยประมาณแค่3 กิโลเมตรอันนี้ถือว่าดีมากๆเดี๋ยวเราจะสำรวจด้านในแปลงกันนะครับอันนี้ให้ยึดถือก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยผมเดินอยู่พื้นที่ข้างเคียงนะครับแปลงของเราจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับผมขออนุญาตเดินทางด้านนอกนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นทางรถวิ่งอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผม ในแปลงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองได้เดินเข้ามาชมเพราะว่าด้วยเรื่องของราคาที่ก็ถูกนะครับแล้วก็ตัวทำเลที่ตั้งเองเนี่ยถือว่าใกล้กับเส้นถนนหลักมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเดินไปจนถึงทางด้านท้ายแปลงนะครับแปลงนี้ด้านท้ายแปลงเนี่ยเราก็จะเห็นวิวเขาด้วยซึ่งวิวเขาลูกนั้นนะครับจะเป็นวิวเขาของเทือกเขาตะนาวศรีนะครับซึ่งเขาจะตีโอบตั้งแต่ทางด้านบริเวณด้านหลังแปลงที่ดินนะครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็อ้อมมาจนถึงทางด้านฝั่งทิศตะวันตกของแปลงที่ดินก็จะเป็นวิวเทือกเขาตะนาวศรีแต่ว่าตัววิวเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่โตมากอะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่าแปลงของเราเนี่ยยังมีเทือกเขานะครับให้ได้เห็นนะครับผมก็เหมาะเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังจะหาซื้อแปลงที่ดินสักแปลงหนึ่งไว้สำหรับเพื่อทำการเกษตรหรือว่าคนที่รักต้นไม้อยากจะมีต้นไม้ปลูกไว้บ้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาปรับปรุงพื้นที่เอาอีกนิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคสวยงามแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้และแปลงเนี่ยข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือเขาไม่เคยมีประวัติในเรื่องของน้ำท่วมเพราะว่าพื้นที่เขตนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าของเราเนี่ยจะอยู่บนลักษณะของเนินหลังเต่าก็จะทำให้ที่ดินแปลงนี้นะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไหลไปตามเส้นทางของรูปภูมิศาสตร์นะครับไม่เคยมีประวัติเรื่องของน้ำท่วมเลยสำหรับคนที่อยากจะได้ที่ดินที่อยู่ในเขตของอำเภอสวนผึ้งแล้วก็เป็นโฉนดนะครับผมแปลงนี้ลองเข้ามาชมกันนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ราคานี้นะครับ ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าเลยสิ้นปีนี้นะครับราคา 450,000 บาทต่อไร่เนี่ยจะไม่ได้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 20 ไร่ใครอยากจะซื้อนะครับรวมกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับมาเพื่อที่จะอยากได้ต้นสักอยากได้พื้นที่เอาไว้ทำการเกษตรหรือว่าอยากได้ไว้สำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับผมและสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาดูเนี่ยผมรบกวนแจ้งนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับเพื่อที่จะเข้ามาชมกันนะครับและสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าเป็นน้องเจนะครับสามารถที่จะสอบถามได้เลยแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย